โอ้ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยเบียร์อุบลครับ โอ้ ลั่นแท้ว่าคันนี้ ไอ้ยะ โอ้ สมอครับคันนี้ ไฮเทคเลย เสี่ยโอม โอ้ แป๊ดนะครับนี่ แป๊ดเลย <laughs> อู้ แป๊ดดีมากนะคันนี้นะ เขาบอกว่าวันนี้มีรถคนดังมาด้วย อู้ โอ้ย โอ้ สุดจัดครับคันนี้ เสี่ยโอมครับ เสี่ยโอม แหม เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนี่ หน้างานตรงนี้นี่โหดมากครับ จุดเทอยู่ด้านล่าง เข้าจากหน้าบ่อดินก็ประมาณ 200-300 เมตร อู้ อัดดินเต็มกล่องเลยครับนี่ เพิ่งพักกินข้าวเที่ยงเสร็จครับ ลุยงานรอบบ่ายครับนี่ ลุยงานรอบบ่ายต่อ รถไถกำลังเคลียร์ทางครับ โอ้ M5840 จะได้รอรับขยะไหม น่าจะขึ้นไปเลยหรือเปล่า โอ้ ลั่นมากครับ เหี้ย ไปแล้ว แล้วเรารออีกหนึ่งคันครับ ทีมงานนี้มาประมาณ โอ้ สี่คันได้ครับ เดี๋ยวเรารอก่อนครับ โอ้ รถใครเนาะคันนี้นี่ <laughs> รถเสี่ยหนึ่งครับคันนี้ สายร่องพิบูล โอ้ มาแล้ว วิ่งงานไกลเหมือนกันนะครับนี่ 10 กว่า เกือบ 20 ได้ ล็อกกี้ครับ 195 เสี่ยหนึ่งสายล่องพิบูล ส่งเข้าประกวด น่าจะจ้างลูกน้องขับนะ เออ ไอ้ยะ ไปแล้วครับเจ้าล็อก มาที่วันเทอร์โบครับคันนี้ เสี่ยโจ้ เหลือใครครับทีมงาน เหลืออีกสองคันครับ เหลือเจ้าร็อกกี้กับ <laughs> เสี่ยโจ้ครับ ไปแล้วทีมงานครับนี่ เหลือเจ้าล็อกครับ เหลือเจ้าล็อกกับโรโบคอปหรือเปล่า หนึ่งคัน มาแล้วโชคถาวร วิ่งงานกับโชคถาวรครับวันนี้ โอ้ ทีเด็ดแล้ว โอ้ วุ่นวายมากครับ บรรยากาศหน้าบ่อ นี่จุดเทดินครับนี่ 130 หมดแรงบอส เออ สติกเกอร์นี่เต็มเหมือนกัน คันนี้จะปล่อยราคา 70 นะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับนี่ ราคา 70 ครับ โอ้ สติกเกอร์เยอะเหมือนกัน โอ้โห ไปแล้วครับ 70 ต่อรองได้ครับ คันนี้ เสี่ยหนึ่งจัดให้ครับ ปล่อยเฉพาะหน้าฝนนะครับ หมดหน้าฝนก็ไม่ปล่อยแล้วครับ คันนี้จากอู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ ลืมดูด้านหน้า อู่พอ น่าจะอู่พอรวมช่างนะ ไปเลย เหลืออีกสองคันครับ ยังไม่ได้เข้ามา ทีมงานนี้มาประมาณห้าคันนะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวรออีกสักสองคันนะครับ แล้วครับกับ FR 210 คันนี้ King Dumping มาลูกเป้ มาแล้วครับ โอ้ นี่รถห้างนะ รถศูนย์ เดี๋ยวว่ารถห้างนะ ว่ารถพังอีกครับ <laughs> ไป ตามหลังด้วยเจ้าร็อกครับ 210 พิบูล มาครับ อีกหนึ่งคันครับ สี่คัน เอ้ย คันที่ห้านี่ โอ้ โอ้โห ต้องอีกสักครู่แล้วครับ กว่ารถจะเยอะครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่จะพานั่งรถเล่นอยู่ครับ นี่ฝนตกครับ ไป โอ้ ได้สติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์เริ่มเยอะแล้ว รถคันนี้ใกล้จะเต็มหน้ารถแล้วครับ โอ้ เสี่ยกิ้ง ไปแล้ว มาแล้วครับคันนี้ โอ้ ควันอะไรเนี่ย เต็มท้องเลย โอ้ย รถคันนี้ อุ๊ย น่าขนพวกท่อหายใจฮะ ฝนจะมาแล้วครับ ก็น่าจะกลับก่อนนะ ไม่ปลอดภัยแล้ว ไม่ปลอดภัย กลัวเปียก ล้างรถใหม่ด้วยในวันนี้ อีกสักคลิปก่อน โอ้ มาได้คลิปเดียว พลาดเลยครับ ไปแล้ว อู้ย ควันอะไรอ่ะ เต็มเลยครับ ไปแล้วครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับการติดตามรับชมของคุณ FC ทุกท่านครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ